สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม่ไปไหนจ้าพี่ชื่นไม่ไปไหนจ้า วันนี้จะมาทำผัดผัก เป็นวันของคุณพ่อใช่ไหมคะ วันนี้พี่ชื่นจะมาผัดผักให้คุณพ่อทานเนาะคุณพ่อที่สุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่พี่ชื่นก็จะเป็นผัดผักรวมเลยค่ะอันนี้จะมีแต่ของคุณภาพทั้งอะไรคะ ก็จะมีแตงกวา มีถั่วลันเตา มีฟักทอง มีเต้าหู้หลอด แล้วก็ไข่ขาว ไข่ขาวนี่พี่ชื่นไม่เอาไข่แดงเลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกหวานแดงค่ะ สำหรับ ในในในส่วนที่เป็นอันเนี้ยพี่ชื่นเอาไปลวกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะเวลาเวลาผัดเขาจะได้สุก พร้อมกันง่าย ๆขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีหอมสับค่ะ ต้นหอมสับนะคะ แล้วก็จะมีฟักทองเนี่ยฟักทองที่พี่ชื่นนึ่งไว้แล้วนะคะ จะเอาไว้โรยหน้าค่ะ เผื่อว่าใครที่จะไม่กินอะไรก็ได้ใช่ไหมคะพี่ชื่นก็จะมี ไว้ปลอบใจเนาะเดี๋ยวพี่ชื่นจะย้ายเตา ย้ายเตาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พี่ชื่นจะย้ายเตามาไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็จะทำเตานี้ค่ะ เดี๋ยวทำให้เห็นเลยเนาะว่าเออพี่ชื่นใส่อะไรไปมั่งเนาะอยากดูจังเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะวันนี้ก็จะเป็นเมนูง่ายๆนะคะน้ำมันไม่ต้องมากนะคะ พี่ชื่นเอากระเทียมใส่ไปแล้วล่ะกระเทียมไม่ต้องให้เหลืองนะคะ แล้วก็ใส่ ต้นหอมสับไปเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวนะคะ เพื่อให้เขาส่งกลิ่นนะคะ เพื่อให้เขาส่งกลิ่นเนาะเดี๋ยวพี่ชื่นทำให้ดูเลยนะคะ เพื่อให้เขาส่งกลิ่นเดี๋ยวพี่ชื่นจะ ใส่น้ำไปนิดนึงนะคะ ใส่ไปหน่อยเดียวก่อน แล้วพี่ชื่นก็จะใส่ ใส่น้ำเอยใส่เกลือ เดี๋ยวเบาไฟนิดนึงนะโอ้แตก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  เบาไฟนิดนึง พี่ชื่นจะใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่เกลือใส่น้ำตาลอันนี้จะจะรู้สึกว่าจะผัดเยอะสักหน่อยนะคะเนี่ย ใส่เกลือใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำไป ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่น้ำนะคะพี่จื้นจะจะไม่ให้ไม่ให้ออกเค็มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพี่จื้นจะใส่ ใส่ซอสหอยไปพริกไทยนิดหน่อยค่ะสำหรับใครที่ไม่ใส่พริกไทยก็ได้นะคะ แต่ค่ะแล้วพริกชี้ฟ้าแดงพี่จื้นจะใส่ไปเลยนะคะ เพื่อให้เขาส่งกลิ่นหอมนะคะ ให้เขาส่งกลิ่นหอมเนาะ นะคะ อันนี้เขาก็จะส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ แล้วพี่ชื่นก็จะใส่ ใส่อะไรใส่ซอสหอยไปก่อน เขาจะมีซอสมะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ ใส่ซอสหอยไปนะคะ เหมือนเราผัดผัก ผักแล้วก็ไอ้ราดโรย ผัดผักแล้วใช้น้ำซอสราดอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้กลิ่นที่ไอ้กระเทียมที่ชื่นจะใส่มะเขือซอสมะเขือเทศไปหน่อยนะคะ ไม่ค่อยอยากจะ ออกเลย ใส่ซอสมะเขือเทศไปหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าใครจะใส่เยอะก็ได้นะคะ นี่ค่ะจะเหมือนผัดเปรี้ยวหวานก็เหมือนแต่อันนี้เดี๋ยวพี่ชื่นจะเอา ผักผักลงไปคลุกเลยนะคะอันนี้ให้เขาเดือดได้ที่ก่อนนะคะ สำหรับใครจะเติมน้ำมากอันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็น อาหารสุขภาพอีกเมนูหนึ่งเนาะที่แบบ คือน่ากินนะคะพอเดือดดีแล้วใช่ไหมคะ พอเดือดดีแล้วพี่ชื่นก็จะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะนะคะ พี่ชื่นเทลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะใส่รวมลงไปเลยค่ะแล้วก็ ก็จะ เขาก็จะน่ากินแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่ซอสมะเขือเทศไปอีกนิดนึง คือให้เขามี มีกลิ่นอะไรนะ กลิ่นเหมือนจะผัดเปรี้ยวหวานก็จะเหมือนอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่น่ากินอีกหนึ่งเมนูเนาะเป็นอาหารสุขภาพนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีไข่ขาว มีเต้าหู้ จะมีไข่ขาวมีเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูชัดๆนะ จะมีไข่ขาวมีเต้าหู้เนาะ แต่พี่ชื่นตัดน้ำตาลไปแล้วนะคะคือผักเนี่ยต้องต้อง พี่ชื่นอยากให้เอาไปลวกก่อนแล้วเขาจะสุกเสมอกันเลยค่ะเขาจะสุกเสมอกันน่ากินเลยล่ะ ถ้าเราใส่ถ้าเราใส่แบบเป็นผักสดก็ได้นะแต่มันจะใช้เวลานานนะคะแล้วก็ บางทีผักสดเนี่ยถ้าเราไฟไม่แรงจริงมันจะจะจะเหม็นเขียวนะคะนี่ค่ะจะเหมือน จะเหมือนกลิ่นผัดเปรี้ยวหวานก็จะเหมือนนะคะนี่ค่ะ ก็จะน่ากินเนาะนะคะแล้วพี่ชื่นก็พอ คือเรารู้ว่าเขาจะเราจะเอาประมาณไหนนะคะเราก็ พอนั่นก็จะปิดแก๊สเลยนะคะก็จะเป็นอาหารที่ง่ายๆนะคะเนี่ย ฝากคุณพ่อที่ ยังดูแลสุขภาพอยู่นะคะฝากเมนูให้คุณพ่อด้วยเนาะว่า คุณพ่อจะได้ทานอะไรที่อร่อยอร่อยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะพี่ชื่นก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่า เป็นเมนูโดนใจ ตั้งชื่อว่าเมนูโดนใจคุณพ่อ <laughs> โดนใจคุณพ่อโดยที่มีคุณแม่เป็นคนทำนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นก็จะใส่จานนี้เลยนะคะเดี๋ยวขอเช็ดสักนิดนึง นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะเทลงไปเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ คือน่ากินอ่ะ มีทั้งเต้าหู้มีทั้งไข่ขาวเป็นเมนูสุขภาพจริงๆเลยนะคะมีเต้าหู้มีไข่ขาวเนาะ เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่แบบหน้าหน้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นก็ นี่ จะเป็นเมนูที่น่ากินอีกเมนูหนึ่งเนาะเดี๋ยวพี่ชื่นเอาช้อนค่ะ ช้อนตักเอา มันร้อนพี่ชื่น <laughs> เมื่อกี้ร้อนมือโอ้โห นี่ค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะนี่ค่ะจะมีทั้งไข่มีทั้งเต้าหู้ มีหลายอย่างนะคะที่แบบว่าคือแบบ ถ้าใครไม่ชอบอะไรก็จะจะเลือกกินอันนั้นได้เลยใช่ไหมคะจะมีแตงกวาจะเหมือนผัดเปรี้ยวหวานก็เหมือนนะคะแต่อันนี้จะจะเข้มข้นนิดหนึ่งเข้มข้นตรงที่ว่าพี่ชื่นใส่ซอสหอยลงไปเยอะหน่อยนะคะแบบเพื่อให้ที่ว่า ให้มันมีน้ำคลุกข้าวมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะคะนี่ค่ะนี่ไข่ขาว ค่ะแล้วพี่ชื่นก็จะจะโรยหน้าด้วยอะไรนะ ต้นหอมนะคะนี่ค่ะ มันต้องโรยหน้าด้วยต้นหอมหน่อยนะคะแล้วก็ จะทำให้แบบ คือมันหอมอะส่งกลิ่นหอมหอมขึ้นเนาะนี่ค่ะ ส่งกลิ่นหอมขึ้นนะคะฝากไว้นะคะอีกหนึ่งเมนูเนาะเนี่ยเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะมี มีฟักทองเป็นชิ้นเลยนะคะนี่ค่ะ ฟักทองเป็นชิ้นเลยนะคะอันนี้พี่พี่ชื่นนึ่งเอานะคะเนี่ย ถ้าต้มแล้วกลัวเขาจะเละพี่ชื่นก็เลยนึ่งเอามันก็จะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าถ้าใครจะต้มเอาก็ได้นะคะเนี่ยนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่น่ากินเนาะเนี่ย อีกหนึ่งเมนูนะคะฝากไว้ด้วยเนาะเนี่ยค่ะ ทำให้คนที่รักสุขภาพที่ว่า ยังยังต้องดูแลสุขภาพกันไปก่อนเนี่ยค่ะก็อีกหนึ่งเมนูนะคะพี่ชื่นก็ฝากไว้ด้วยนะคะว่าเป็นเมนูที่แบบคือทำกินแล้วก็อร่อยนะคะมันก็จะอร่อยด้วยเนาะนี่ค่ะ ใครจะชอบกินแบบไหนก็ได้ทั้งหมดเลยนะคะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ